สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ที่ดินโคราชนะครับ วันนี้แมนมีที่ดินเหมาะสำหรับสร้างบ้านอยู่อาศัยมานำเสนอครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะลงจากถนนลาดยางเส้นหลักเพียงแค่ 300 เมตรเท่านั้นครับผมที่ดินแปลงนี้นะครับ เอกสารสิทธิ์จะเป็นโฉนดครุฑแดงครับ เนื้อที่ทั้งหมด 3 ไร่ครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา 550,000 บาทต่อไร่นะครับ จะเป็นที่ดินแปลงนี้เลยครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้ครับผมจะเป็นที่ดินเหมาะสำหรับสร้างบ้านด้านหน้าจะติดทางสาธารณประโยชน์ครับ ทางสาธารณะตรงนี้จะเป็นถนนคอนกรีตกว้าง 6 เมตร พร้อมไฟฟ้าประปาด้านหน้าแปลงที่ดินเลยครับ และที่ดินแปลงนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านนะครับ อยู่ข้างเคียงเลยครับ เป็นที่ดินวิวทุ่งนา และที่ดินแปลงนี้นะครับ เจ้าของที่ได้ถมดินไว้แล้ว ถมนานมากกว่า 3 ปีครับ สามารถมาสร้างบ้านอยู่อาศัยได้เลยครับผม ตรงบริเวณนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับ ทางเข้าทางออกสะดวกสบายครับ ลงจากถนนลาดยางเส้นหลักนะครับ ถนนลาดยางเส้นนี้จะเป็นถนนลาดยางหมายเลข 2068 ครับ เป็นถนนลาดยางเชื่อมต่อระหว่างอำเภอโนนไทยไปหาอำเภอขามทะเลสอนะครับ และถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ สามารถวิ่งขึ้นเชื่อมต่อไปหามอเตอร์เวย์สาย M6 โคราชบางปะอินได้ด้วยครับผม และตรงบริเวณถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ ก็จะเป็นจุดศูนย์รวมของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ก็จะมีร้านอาหาร ร้านค้านะครับ แหล่งชุมชน วัด โรงเรียนนะครับ ผมเพียงแค่ 500 เมตรเท่านั้นครับ บริเวณตรงนี้จะมี 2 หมู่บ้านติดกันนะครับ จะเป็นหมู่บ้านตูมกับหมู่บ้านนารายครับผม สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะตั้งอยู่ที่หมู่บ้านนารายนะครับ ตรงบริเวณนี้จะเป็นโรงเรียนบ้านนารายครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับ จะหันหน้าไปทางทิศใต้ติดถนนคอนกรีตครับ ทิศเหนือกว้าง 51 เมตร ทิศใต้กว้าง 37 เมตร ทิศตะวันออกกว้าง 167 เมตร ส่วนทางทิศตะวันตกกว้าง 110 เมตรครับ ระดับความสูงจากน้ำทะเลนะครับ อยู่ที่ 181 เมตรครับ ถ้าหากท่านใดที่ชื่นชอบและสนใจนะครับกำลังมองหาที่ดินเหมาะสำหรับปลูกบ้านทำเลสวยๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อสอบถามแมนมาได้โดยตรงเลยครับ ทางเบอร์โทรศัพท์หมายเลข 0989518352 ครับ เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของแมนด้วยนะครับ สำหรับตรงบริเวณนี้นะครับ แมนได้ยืนอยู่ณกลางแปลงที่ดินแล้วครับ ก็จะมีหญ้าขึ้นรกนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ช่วงหน้าฝนครับ ฝนตกหญ้าก็ขึ้นเป็นธรรมดานะครับผม และสำหรับที่ดินแปลงนี้นะครับจะอยู่ห่างจากตัวเมืองโนนไทยนะครับเพียงแค่ 6 กิโลเมตรครับในตัวเมืองโนนไทยครับก็จะมีโลตัสใหญ่นะครับในโลตัสใหญ่ก็จะมี KFC ครับแล้วก็มีของซื้อของขายต่างๆเลยนะครับผมแล้วก็จะห่างจากโรงพยาบาลโนนไทย ธนาคารต่างๆ สถานที่ราชการต่างๆนะครับเพียงแค่ 6 กิโลเมตร ก็คือตรงบริเวณนี้ที่แมนกำลังถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอยู่เลยนะครับ และที่ดินแปลงนี้ครับก็จะอยู่ห่างจากตัวเมืองโคราชเพียงแค่ 25 กิโลเมตรนะครับ เดินทางตามถนนหมายเลข 205 ตรงบริเวณถนนเส้นนี้เลยนะครับ ไปถึงตัวเมืองโคราชครับ ถนนลาดยางเส้นที่ติดใกล้ๆกับที่ดินนะครับ จะมาเชื่อมต่อถนนสี่เลน ถนนหมายเลข 205 เส้นเมื่อสักครู่เลยนะครับผม และที่ดินแปลงนี้ก็อยู่ห่างกรุงเทพมหานคร 275 กิโลเมตรนะครับ ที่ตั้งที่ดินบ้านนารายตำบลสำโรงอำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมาครับ และสำหรับวันนี้นะครับ แมนก็คงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ